ต้องใจถึง บางคนเกิดมาพร้อมแต้มต่อ บางคนเริ่มต้นช้ากว่าใครหลายคน ไม่เป็นไรเลย เราอาจไม่ได้มีบารมีเท่าคนอื่น ไม่ได้เก่งตั้งแต่วันแรก ไม่ได้มีทุกอย่างพร้อม แต่ถ้าเรามีความเพียร ทำไปเรื่อยๆ ทำแบบไม่หายไป ทำแบบสม่ำเสมอ วันหนึ่ง เราจะไปถึงเส้นชัยของเราได้เหมือนกัน อย่าเพิ่งท้อ เส้นทางนี้มันยาว และมันไม่ได้ออกแบบมาให้คนใจอ่อนเดินผ่านง่ายๆ เส้นทางนี้สำหรับคนที่ใจถึง ต้องใจถึงจริงๆ ชีวิตเราอาจเป็นแบบนี้ เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกทำได้ ในเมื่อเกิดมาแล้ว ก็ขอทนอย่างมีสติ ขอพยายามอย่างมีศักดิ์ศรี ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เท่าที่หัวใจในวันนี้จะไหว เพราะวันข้างหน้า สิ่งดีๆ จะค่อยๆ เดินเข้ามาหาเราเอง เราจะทำก็ต้องตายอยู่ดี งั้นขอเลือกทำให้ดีไปเลย ทำให้สุด ทำให้เต็มกำลัง ทำให้ไม่เสียใจที่หลัง ช้าไม่เป็นไร น้อยไม่เป็นไร ขอแค่ไม่หยุด ขอแค่ยังเดิน นี่แหละ หัวใจของคนที่ใจถึง